คือไม่กล้าเปิดคลิปอะค่ะ พอดีว่าเขินผู้ชายทั้งสองคนนี่จังเลยอะค่ะ ตื่นเต้นนะคะ มีผู้ชายมาแบกนะคะ นี่ก็ก็เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่า let's go เดี๋ยวก็จะไปปั่นมันว่าดูดิครับว่ามันจะหัวร้อนหรือว่าจะมีปฏิกิริยาอะไรกับเราไหมอย่างเงี้ย ปั่นไปอ่อยผู้ชายอย่างเงี้ย
ว่าไม่ใช่
ออกไอ้เหี้ย เป็นกลยุทธ์ไง ไอ้เหี้ยสรุปว่าเขาได้ยินเสียงนะ ไม่เอานะ
แยกก่อน
มึงปิดหมดแล้วยังวะ
หมดไร
หมด
แต่ให้เปิด ไม่
ไม่รู้ละ ไม่รู้ละ จัดไปครับ ขอโทษที่เป็นภาระนะคะ
ไปถึงกูมากกว่า
อุ้ย ใครเป็นหัวเรือปะ เฮียเป็นหัวเรือ ขอโทษที่เป็นภาระแล้วก็แบบพูดมากแล้วครับ ผมสำนึกได้แล้ว
หมายถึงกูมากกว่า อ้าวก็อ้าว
คือ คือมึงตามผู้ชายอย่างนี้เหรอ
โอ้ย ก็ไม่รู้จะลงตรงไหนอ่ะ นี้ก็ได้ ห้ามว่า
ล่าสุดแม่งโซโล่แล้ว ตอนแรกมาฟอร์มแอคเอตอนแรกนี่คือแอคจัด หลังๆนี่ก็คือ
เอาก็เข้าใจเขาบอกว่าเขาจะเล่นไฮไลท์
อ๋อ จะเล่นไฮไลท์อย่างนี้เหรอ
เอ้ยกูเล่นไฮไลท์แล้วว่ะเออกูเล่นไฮไลท์กับเขาก็ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮียเกรียนจัดอะ
คือ คือไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไฮลงไฮไลท์ดูผมเล่นดิ ผมก็เรียวๆนะ ทุกคลิปเลย ไม่มีหรอกไฮลงไฮไลท์อะ ตัดต่อรวดเดียวจบ
ไม่ ไม่ใช่อะไรหรอกยิงไม่โดน
เออ ใช่ นอกจากจะยิงไม่โดนแล้วก็ยังเป็นบอทให้เขายิง โหยดูดิชีวิต
ใช่
ล่มจม
ไก่กาลาเล่ โอ้ยเฮียกูนี่ก็เสียงหล่อเลย
เฮีย เฮีย เฮียหนักใจไหมที่มีผมเป็นภาระทีมเอา
ไม่เป็นไร
อุ้ยไม่เป็นไรครับ
คนเรา มันผิดพลาดได้
เชื่อ เชื่อไหมว่าผมเล่นได้สองวันเองนะเนี่ย
ไม่เชื่อ เออ
แบบกูภาระจังเลยว่ะ
เฮ้ยมึงโป้ยสัตว์
โอ้หนีละ มันข้างหลังมันมาไหมวะน่ะ โอ้โหกระสุนก็เจริญพร
ไม่ขีดมาล่ะเขาจะเหลือคนเดียวแล้วนะ
ฮะ
อุ้ย อุ้ยเหี้ยสู้สู้
โอ้โห เหลือกูคนเดียว
ยังยังเฮียเกือบตายไอ้สัตว์เนี่ย ตายเลยเฮีย
โอ้ยกูรู้สึก
พี่เบอร์สี่ชื่ออะไรวะ
กูรู้สึกกูเป็นกูมันเป็นภาระไงไม่รู้อ่ะ
ถามชื่อให้หน่อยถามชื่อเบอร์สี่
พี่พี่เบอร์สี่อะคะน้องน้องสาวถามว่าชื่ออะไรหรอคะ
ตอบอะไร
เป็นใบ้เหรออี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปิดไมค์แล้วปิดไมค์แล้ว
ไม่ใช่เลยหรอกกูกลัวของมันกูเอออะไรวะ
เดี๋ยวกูไปชุบเอง
มีตังค์
มึงประโยชน์แล้วพวกมึงอะ แอคแอค แอคเดี๋ยวกูนอนชบอย่างนี้เลยอะ
อะไรคือ
ไม่มีเลยสามคงสามัคคีเนี่ยแรงสูงเนี่ย ดูผมนี่เป็นตัวอย่าง ไม่ได้ลงไม่ได้รีบหรอกนะบอกเลย
ไม่ได้รีบแต่มึงหรอก
โอ้นานเกินอ่ะโหคือแบบหลับกิ้งรอได้แล้วมั้งเนี่ย
อีอ่ะ
กว่าจะเกิด อ้าวใครจะตายก็รีบตายนะเดี๋ยวชุบนอนรออย่างนี้แหละ อ้าวมันได้ตาเดียวเหรอวะเนี่ย
มันต้องรอครูดาว
โอ้กระสุนก็ไม่มีให้กูเลยไม่มีใครแบบตอบแทนกูเลย โอ้ จะร้อง
มึงไม่หาอะไรในบ้านไม่มีกระสุนหรือไง
จะจะร้องไห้วะ
โอ้ยมึงหมดประโยชน์แล้วผู้ชายประโยชน์กับกูมากกว่า
ไปเอาเลยมึงไปมึงไปแบกสองคนเลยไป
ยอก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  ไม่ไม่ไม่
ไป
ยอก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 
เดี๋ยวดีนะที่กูปิดไมค์ให้กูเปิดไมค์นี่กูโดนด่ายับอ่ะมึงดูแบบ
แคปเลยแคป
คือคือเฮียจะดูไงก็ได้อย่าขอให้เฮียอย่ามาดูคลิปกูเลย
โอ๊ย
เยี่ยมเลย
เป็นไรก่อน
ไปตรงนั้น ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยหนูด้วยค่ะหนูหนูไม่ได้
เฮ้ยใครขี่รถมาโอ้โห ไอ้เฮียรถก็เติมด้วยนะ
ใครขี่รถเนี่ย
เฮ้ยเฮียไปช่วยอ่ะโอ้โห มีบุญนะ
กูจะตาย
ช่วยด้วย
มีบุญนะเว้ย มีผู้ชายมาช่วยเนี่ย ดูกูดิเดินโง่ๆไม่มีใครมาช่วยเลยเอา
โอ้ยกระสุนก็ไม่มีควายเลยชิบหาย
เดี๋ยวไปชุบเองพี่ กูแบบเป็นหน้าที่เป็นผู้ชมที่ดีจบคลิปนี้ชื่อว่าเป็นผู้ชมที่ดี นะ
ลงอีกแล้ว
เขาบอกอะไรนะ มึงไม่ชุบเขาล่ะเข้า
กำลังไป เป็นผู้ชมที่ดีนะละกันชื่อคลิปนี้ชื่อว่าเป็นผู้ชมที่ดีจบ
โอเค
ปล่อยให้มึงได้ไปจีบผู้ชายสองคนนั้น เอ้ยทันไหมวะทันแหละ ไอยพี่กดยอมเอกดตายไปก่อนดิ ลองไป เอา มึงก็กดดีโอ้กดละ
อ้าว มึงระวังตายนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะรีบวิ่งเข้ามา
มึงไปไหนอะ
นอนนี่คือนอนรอนอนรอผู้ชายอยู่นี่นี่ดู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 นี่นี่นี่ผู้ชมที่ดีเลย
เบอร์สี่เขาเปิดมาแล้วมึงถามว่าเขาชื่ออะไร
พี่พี่เบอร์สี่คะน้องน้องน้องสาวถามว่าชื่ออะไรเหรอคะ เขานอกใจเฮียเฮียเขานอกใจเฮีย
โอ้ อะไรวะ
ปั่น
อะไร
ปั่นแม่งเลย
พูดใหม่ดิ
คือพี่พี่เบอร์สี่ชื่ออะไรเหรอคะน้องสาวถามค่ะ เชี่ยกูนี่ได้ถาม
เฮียเฮียแม่งบอกว่าอะไรนะเอาพูดใหม่ดิ เขินจังเลยสู โอ๊ย โอ้อีแป้นจะแตก
ปั่นจัดจัดอะสัตว์กูบอกเลย อย่าให้อย่าให้เขาอะอย่าให้เขาหาคลิปนี้เจอนะมึงถ้าหาคลิปนี้เจอคือแบบ โดนด่ายับนะ
เฮียกูจะช็อกตายเอ้ยเฮีย
อ้าวอีกแล้วเหรอ
อะไร
เฮียเฮีย อ่าวโดนตายแล้ว
ไหนมึงบอกว่าตึงๆไว้เหี้ยตึงๆแล้วให้มึงตายบ่อยอย่างเลยวะ
โอ้ยเฮ้ย กูไม่มีปืนชาร์จไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูไปชุบได้ขอบวงอะ
อ้า
เอา
ข้างหลังไอ้สัตว์
เฮ้ยตรงตรงรูปหัวใจมันมีคนไหมวะ
ไม่รู้ว่า แต่เออแต่ว่ามีคนนะ แต่ว่าถ้าจะชุบก็
เออกูมีเฮียอยู่ ไม่ได้หวั่นหรอก แม็กลาเรนด้วย
ให้เฮียแอบ แต่เฮียมีตังเจ็ดร้อย แต่เฮียกำลังจะไปชุบ
เฮ้ยมันตามมาวะ
โอ้ยเฮียน่ารักจังเลย ทำไมเบอร์สี่เขาไม่บอกอะว่าชื่ออะไร
แล้วจบตานี้จะเล่นอะไรต่อ
ถามเขาว่าเล่น
ชื่อคลิปก็ชื่อว่าผู้ชมที่ดี
ผู้ชายที่ดีมากกว่า
เออผู้ชายที่ดีไง ดูมึงมีตัวเลือกสองตัวเลือกไง
สวยจังเลย
มัน
เฮียเก่งจังเลย
มันมาหากูอะแน่นอน
เท่าเท่ามึงเห็นในคลิปว่าผู้ชายที่ดีเหมือนกัน
เออแน่นอนละ
ผู้ชายที่ดีคือ
มึงก็กลางกูก็กลางได้เหมือนกัน
เออตึงว่ะ
แค่ไอวอ
เออ มันแน่อยู่แล้ว
ไอวอกูหมดหรือยังวะเนี่ยเฮ้ยเหลือสองอันวะ
กระสุนไม่มีปืนชาร์จเลย มีอะไรค่ะ
ว่าเฮียน็อกว่ะ
อุ้ยไปชุบเฮีย เฮียเบรก
ชุบอะไรมึงคนนึงอะ
ไปตรงนั้น
ตรงไหนล่ะ กูยังฟาร์มอยู่เลยเฮียจะตายอยู่ละ
น็อกละ
ช่วยด้วย
โอ้ ก็ได้
ไอวอก็เสือกหมดด้วยประเด็นนะ
เยี่ยมเลย
ขอบคุณเอ เคค่ะ
ตึงยังวะ หลบหลังรั้วได้ใช่ปะ ไอวอก็หมดแล้ววะ
มึงถามว่ากูมีไหมกูยังไม่มีเลย
กลางยังกับแบบ ยังกับแบบไอวอไม่จำกัดอะกลางไอวออะ
เจอเชื่ออีกแล้วมึง
เฮ้ยสองตัวเลยวะ
ไอ้เหี้ยเห็นละ
เฮ้ยมันมาตัวนึงนะมึงอย่านะ
อยู่ไหน
ซ้ายขวาเลย บวกไหม
บวกหาเลย
จะรอชาร์จหรือว่ายังไง
รอมันวิ่งมา
เฮ้ยมันไปทางมึงเหรอ
เออ
รอให้
ไปแล้ว
ไปไหนวะ
และไปแล้ว
มันเดินอ้อมเหรอ
เออ เดี๋ยวก็ตายรอเลย
เอ้า โอ้โห จบแล้ว เอาดิโอ้โห
โอ้ยเกือบตายแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ช่วยกูเลยอ่ะโอ้
ช่วยหาอะไรมีตั้งสามสี่ตัว
สองสอง
หลังก็มีเหอะ
หน้าหลังไม่มีหมดเลยอ่ะ
อุ้ยกูแอบอยู่มันไม่เห็นอะ
เอาเอา เอา บอทเหรอวะ เอา
เนี่ย
เอา
อะไรกูวะกูงง เอ้าทำไมกูไม่ได้เกิดทำไมมึงได้เกิด
ไม่มีบุญไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าวชู
เฮ้ยถ้าขอบวงตัวนี้มีบอกวะ
ไม่รู้ เดี๋ยวข้างบนหลังนี้แน่นอน
เฮ้ยโอ้มีว่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห บนด้วยก็มีว่ะตรงกูเลย
เยี่ยมเลย
สวย
เยี่ยมเลย เอาหูฟังอยู่แถบ
เนี่ย เนี่ยยังเจอไปรุ่นก๊อกเป็นไง เฮ้ยที่หนึ่งแบบงงๆครับโอ้ย
โอ้
สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ถามเฮียว่า